มอเตอร์เวย์โคราชนะครับอยู่บนช่วงลำตะคองนะครับวิวสวยถ้าข้างล่างนี่รถน่าจะติดนะครับเป็นลำตะคองคิดถึงน้องเอวบางทีเดียวแล้ว <laughs> ลำตะคองก็คือคลองไผ่สมัยก่อนนะครับข้างล่างเมื่อก่อนเคยมาเล่นดนตรีนะฮะเขาเรียกอะไรท่าหอยท่างอยอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้มันจะเป็นที่เขาไปตกปลากันเป็นมิตรภาพเก่าน้ำมันท่วมไปแล้วช่วงที่เขาทำเขื่อนใหม่นะฮะวิวดีเหมือนประเทศจีนแล้วนี่นะประเทศจีนที่ผมไปก็ประมาณนี้ครับมอเตอร์เวย์ตลอดทั้งทางแต่บ้านเขาเนี่ยเขาขับได้แค่เก้าสิบร้อยประมาณนี้บ้านเขาไม่เกิดอุบัติเหตุบ้านเราก็เนี่ยมอเตอร์เวย์ที่ผมเห็นแล้วคล้ายๆเมืองจีนเลยก็มาเห็นถนนบ้านเราก็โอเคครับพัฒนาก็ค่อนข้างจะดีนะครับที่ต่างประเทศที่เมืองจีนเนี่ยเขาเป็นเส้นแบบนี้ตลอดจนถึงมณฑลต่อมณฑลทางลำตะคองนะครับก็สวยงามครับวันนี้ผมก็กำลังเดินทางไปกรุงเทพนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนกันบ้างก็จะสื่อสารกันตลอดนะฮะสวัสดีครับ